ปลาดิเนาะ
นี่
ก็อยู่โบราณห้าสิบบาทค่ะนะครับเทียบต่างกับคุณพ่อแล้วนะครับ ต่อไปอาเฮงนะนะครับเดี๋ยวใส่กุ้งเนาะ
นะคิวก็เยอะเหมือนเดิมนะ เหมือนทุกวันนะฮะ
เผ็ดพอดีนะคะ เงื้อเงื้องักเนาะลื่นไปลื่นมาเหมือนเหมือนเนี่ย เห็นปะหลายคนบอกว่ารุ่นน้ำมันสิตกว่าอาจจะ มันหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่าง
แต่แต่ดูเพลินนะ
อยากจะตำสวยๆอยู่นิ่งๆแบบ
เวลาดูไปก็ดูเพลินไง
อ๋อได้ไม่ได้ เงื้อเงื้องักคือยังคนดีดยาอีดีแหละล่ะ อีหลีได้หาเม็ดว่ามัน มันมันออกซื้อมันจะหลายๆอย่างเนี่ยปลาร้าเข้าตาแล้วเนี่ย ด้านซ้าย ปลาร้าก็จะแสบๆก้อนเล็ก
เนี่ยปลาร้า
ไปล้างก่อนไปล้าง
แสบนะนี่แต่ว่าก็ต้องอดทนลูกค้ารอ
แต่ไปล้างก่อนนะ
ล้างก่อนไปล้างก่อน
เดี๋ยวมันน้ำตาจะล้างล้างแล้วก็มันก็จะหายก้อนเล็กเฉยๆ โอเคมาทำน้ำตา ยากนะตรงนี้นะ control หลายหลายอย่าง ถึงสถานการณ์เป็นแบบไหนเราต้องดำเนินต่อนะครับโดยเฉพาะการทำส้มตำเนาะ The show must go on นะครับ ต้อง ready นะครับทุกๆสถานการณ์ต้องพร้อมทุกๆสถานการณ์เนาะนะครับไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะคะนะครับ The show must go on ค่ะ เนี่ยน้ำตาล้างแล้วนะครับเพราะว่า น้ำพริก
ไม่ล้างเหรอไม่ล้างเหรอ
ไม่ล้างไม่ล้างเพราะว่ามันก้อนเล็ก บางทีโขกไปพึ่ง พึ่งไปอย่างเงี้ย สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้า เชิญนะคะ เชิญมาตำเองเลยค่ะ ทุกคนชอบวลีเด็ดเนาะเชิญมาตำเองนะคะ เชิญค่ะ รู้อยู่เนาะว่าแม่จะวีนเชิญค่ะ มากมากเนาะโอเค
ระวังไหล
สวัสดีค่ะ ไม่เรื่องมากนะคะรู้อยู่เนาะว่าแม่จะวีน เชิญค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ชอบชอบ character เราเป็นแบบนี้แหละ ก็ต้องทำก็ต้องอะไรอย่างเงี้ย
จุดขายจุดขาย
พูดแล้วก็ขำนะด้วยความที่แบบเอ้าเราทำไปได้ยังไงนี่คือการแสดงนะอันนี้คือการคอนเทนต์นะนะครับคอนเทนต์ที่แต่ว่าสิ่งที่มันออกไปนะครับความรู้สึกของพ่อค้านะคลิปที่พ่อค้าปล่อยนะไม่ใช่คอนเทนต์นะนะครับหลายคนบอกว่าสร้างกระแสทำคอนเทนต์หรือเปล่าไม่ครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงทุกๆงานนะครับโดยเฉพาะพ่อค้าแม่ขายแล้วก็คำว่านักบริการนะครับมีทุกวงการค่ะนะครับเขาก็เลยกินใจคนไทยทั้งประเทศค่ะ
ครับผม
อดทนแล้วอดทนอีกบางเทื่อกูกับศูนย์นี่แหละพี่น้องบอไซนั่นบอไซนี่ <laughs> ศูนย์วะศูนย์น้ำปล่อยวะ
ศูนย์ค่ะเป็นแล้วศูนย์
ดังนั้นศูนย์วะโอเค ศูนย์นี่อย่างโมโหครับ
ตำจนแล้วแล้วดิ
เออบ่ได้เอาจะเกลือเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่บ่ใส่นั่นใส่นี่โอ้ยน้องเราศูนย์เป็นยังไง
ดียุคฟาดของคุณใคร
โอ้ย ศูนย์ที่ให้เรา
คนเบิ่งคลิปยังศูนย์
ศูนย์แปลว่าโมโหนะคะ เรียกศูนย์ว่าโมโหครับ ศูนย์ก็คือโมโหนะคะ ศูนย์ศูนย์เนาะนะครับ พ่ออันบักเกลือพ่อบักอันปลาล้าน่ะ ย้อนคน อ่าต่อไปพ่อค้ารันคิวนะเดี๋ยวขอเติมปลาร้าก่อนนะคะ อ่ะคุณ อาเฮงเนาะนะครับ เฮงเฮงรวยๆนะคะกินส้มตำร้านนี้เนาะ แต่ขอแต่มีข้อแม้นะคะ อย่าเรื่องเยอะค่ะไม่งั้นจะเชิญมาตำเองเลยค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลย
<laughs>
อ่ะน้ำมันเบนซินมาแล้วนะ เนี่ยเป็นแกนล้นเลยนะครับ สาวพิจิตรจะไปเผาตลาดแล้วหนึ่งใช่ไหม สาวพิจิตรเนาะ น้ำมันเบนซินไม่ใช่นะคะ อันนี้ น้ำมันพลายค่ะ น้ำปลาร้านะครับ ขอบคุณนะคะอย่าลืมแท็กคลิปมานะคะก้องศรัณย์ตำแซ่บนะครับเดี๋ยวค่อยช่วยแชร์ด้วยนะครับเป็นคอนเทนต์นะคะนะครับสร้างรอยยิ้มนะโอเคปล่อยให้เป็นเรื่องดราม่าเราแค่ผู้เดียวก็พอ อ่ะตำอ่ะคุณเจมส์คุณเจมส์เนาะนะครับตำลาวกับตำปลาเนาะใส่ถุงเนาะลาวสี่สิบบาทเป็นเผ็ดพริกแห้งเนาะตำป่าพริกผสมไหม
ที่นี่ตำป่าก็ราคาหกสิบบาทนะ
คุณเจมส์นะครับต่อคุณเจมส์รันคิวเลยนะคะคุณออย คุณออยต่อนะคะต่อคุณเจมส์นะนะครับ น้องเจมส์พริกแห้งก่อน ตำลาว พริกแห้งพริกแห้ง
สายชาร์จ
สายชาร์จเออ อ๋อมันจะหมดละนางรำนางรำวางเอาสายชาร์จไม่ต้องรีบนะ เอาสายชาร์จสายชาร์จ ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเดี๋ยววางไว้ข้างบนนะเดี๋ยวเราเสียบเอง มันเริ่ม อันสีเล็กอันเล็กๆก่อน
สวัสดีคุณเข้ามานะครับ ร้านก้องศรัณย์ ตำแซ่บอุดรครับ
สั่งตรงข้างร้านเลยค่ะ
ข้างร้านเลยครับ
ร้านนะเสียบไปเลย
เปลี่ยนเมนูเลย
เราไปเรื่อยๆนะครับอาจจะไม่ได้คุยนะ
ก็จะเสียบ ใส่ถุงใส่จานจะยื่นเสียงชื่อได้ค่ะ ชื่อชื่อด้วยนะจะได้เรียก แบตจะหมดแล้ว
ไอโฟนเป็นอย่างเงี้ยแบตชอบหมดไป
มันจะร้อนมันจะร้อนนิดนึง